ชุดนี้อีกหนึ่งตัวที่สวยมากๆ อยากจะบอกเลยว่าเป็นสีที่สวยคือเป็นม่วงราชินีอะค่ะ ใส่ได้แบบหลากหลายแบบมากเลยนะคะ ชุดนี้ขออนุญาตปล่อยทั้งเซตนะคะ ก็คือจะได้เซตข้างในด้วยก็คือเป็นเดรสเป็นแสกนะคะ ด้านในหนึ่งตัว แล้วก็ได้เสื้อคลุมอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากหรูหรามาก นี่ค่ะ ผ้าคมชัดนะคะ สวยจริงๆ เดี๋ยวอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ อยากจะใส่สไตล์แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะโชว์แบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็ข้างในอะค่ะ ข้างในเนี่ยสวยมากๆ เดี๋ยวถ่ายเป็นภาพนิ่งเอาไว้ให้นะคะ กระดุมนะคะ สามารถเปิดได้ ท่านที่ชอบความสบายๆนะคะ ท่านก็ไม่ต้องปิดกระดุมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยก็แบบสบายๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นโค้ทหรือว่าเป็นแจ็คเก็ตคลุมแบบนี้สวยๆ เดี๋ยวหมุนให้ดูทางด้านหลังนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็ สวยและที่สำคัญผ้าไหมสีไม่มีเฟดเลยค่ะ สีสม่ำเสมอสวยกันทั้งตัวแบบนี้เลย นะคะ แล้วงานตัดนะคะเนียบมากนะคะ งานตัดจากห้องเสื้อเนี่ยทุกท่านรู้อยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะ การเดินได้การเดิน ฝีเข็มฝีตะเข็บอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเนี่ยค่ะ แล้วก็ดูผ้าอันนี้คือได้ไป2ชิ้นนะคะ2ชิ้นเลยนะคะมนปล่อยชุดนี้เพียง 499 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ หากท่านที่สนใจนะคะ ทักมาได้เลย เพราะว่าคุ้มมากๆจริงๆ ท่านซื้อผ้าใหม่มาตัดก็ไม่ได้ราคานี้ โดยเฉพาะค่าช่างก็ปาไปเท่าไหร่แล้วถูกต้องไหมคะ เนี่ยค่ะ ผ้าข้างในก็สวยมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อฝ้ายแกมไหมนะคะ แต่ข้างนอกเนี่ยไหมแท้ 100% นะคะไหมทอมือ 100% เลย ขอบคุณนะคะ